ความคิดของจักรพรรดิบทเรียนชีวิตและอำนาจจากนโปเลียน คำคมของนโปเลียนเกี่ยวกับความรักและชีวิต หนึ่ง เมื่อคุณตัดสินใจแล้วให้ยึดมั่นกับสิ่งนั้น ไม่มีคำว่า ถ้าหรือแต่อีกต่อไป สอง ด้วยความกล้าเราสามารถทำสิ่งใดก็ได้ แต่ไม่ใช่ทำทุกอย่าง สาม ฉันมีคำแนะนำเพียงข้อเดียวสำหรับคุณ จงเป็นเจ้านาย สี่ จนกว่าคุณจะกางปีก คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่า คุณสามารถบินได้ไกลแค่ไหน ห้า คนที่แท้จริงไม่เกลียดใคร หก ความร่ำรวยมิได้อยู่ที่การมีสมบัติ แต่อยู่ที่การใช้มัน เจ็ด ความแคลงแคลงใจเป็นคุณธรรมทั้งในประวัติศาสตร์และในปรัชญา แปด ชาวฝรั่งเศสบ่นเรื่องทุกอย่างและตลอดเวลา เก้า เพื่อนควรได้รับการปฏิบัติราวกับว่าวันหนึ่งพวกเขาอาจเป็นศัตรูกัน สิบ ผู้ชายจะพิจารณาเฉพาะความต้องการของตัวเองเท่านั้น ไม่เคยคำนึงถึงความสามารถเลย สิบเอ็ด คำว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นคำที่พบได้ในพจนานุกรมของคนโง่เท่านั้น สิบสอง ผู้ชายจะถูกกระตุ้นด้วยปัจจัยเพียงสองประการเท่านั้นคือ ความกลัวและผลประโยชน์ส่วนตัว สิบสาม ความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่คือความปรารถนาอันแรงกล้าของบุคคลผู้เปี่ยมอุดมด้วยคุณธรรม ผู้ที่มีความปรารถนาอันแรงกล้านี้อาจกระทำอันดีงามหรือความชั่วร้ายก็ได้ ขึ้นอยู่กับหลักการที่ชี้นำพวกเขา สิบสี่ หากคุณต้องการให้สิ่งใดทำได้ดี จงทำมันด้วยตัวเอง สิบห้า ความกล้าหาญก็เหมือนกับความรัก ต้องมีความหวังจึงจะบำรุงเลี้ยงได้ สิบหก การรักษาที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายคือจิตใจที่สงบ คำคมของนโปเลียนเกี่ยวกับการเป็นผู้นำและอำนาจ ในบรรดาตำแหน่งอื่นๆ นโปเลียนเป็นกงสุลคนแรกของสาธารณรัฐฝรั่งเศส พศ สองสามสี่เก้า ถึง สองสี่ศูนย์สี่ และจักรพรรดิของฝรั่งเศส พศ สองสี่ศูนย์เจ็ด ถึง สองสี่หนึ่งเจ็ด และต่อมาในปี พศ สองสี่หนึ่งแปด สิบเจ็ด ความทะเยอทะยานไม่เคยเร่งรีบมากกว่าฉันมาก่อน มันเพียงแค่ก้าวตามสถานการณ์และวิธีคิดโดยทั่วไปของฉัน สิบแปด ฉันเป็นผู้สืบทอดไม่ใช่ของหลุยที่สิบหก แต่ของชาโลมัน สิบเก้า คุณจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยการท้าทายการพ่ายแพ้ และเปลี่ยนการสูญเสียและความล้มเหลวให้กลายเป็นความสำเร็จ ยี่สิบ การปฏิวัติคือความคิดที่ได้ผลสุดยอดแล้ว ยี่สิบเอ็ด กองทัพคือเกียรติยศที่แท้จริงของประเทศเรา ข้าพเจ้าปรารถนาให้เถ้ากระดูกของข้าพเจ้าได้สถิตอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแซน ท่ามกลางชาวฝ